ตกค่ำมาก็หดหัวหดสวนหดบักพริก โอ้มามื้อนี้คืองามหมดพี่น้อง เป็นไงแล้วหดบักพริก พริกนี่ดกกระดอกเดียว นั่นไว้บักพริกไว้พี่น้องมันได้แต่สอนบ่ ดกคักดกแนว ดกคักดกแนวอยู่ หน่วยงามหน่วยสอนได้ใส่ดีพี่น้อง ปลูกยามแล้งก็ดียามฝนก็ดีเนาะโอ้เป็นหน่วยเบิด หน่วยดีให้ บักพริกน้ำท่วมบกลงแล้ว เกิดเหี้ยไหมพี่น้องบ่ได้กล้าได้จ้านี่ เกิดเหี้ยนะมื้อนี้ฟังหวยนี่มัน ฟังหวยเกิดเหี้ยแล้วบ่ เอามาปลูกกันนี้ไปดกกระดอกกระเดียใส่เบิ่งนี่โอ้ยสอนซ้อน เกิดเหี้ยไปเบิดบัดนี้ยังไงมาปลูกนี่ ทางนี้ได้ปลูกอยู่จ้ะพี่น้องนี่ ทางนี้มันเกิดเองเลยย้อนออกเป็นห้างไว้ สอนนี่เนาะ น้ำท่วมหน่วยมันเก็บบ่เบิดมันหน่วยเน่ามันก็เกิดค่าสวนค่าเกิดเหี้ย พริกเหี้ย หน่วยก็ดกดก หน่วยพริกมันจะสวนนี่นะ วิถีชาวบ้านคนอีสานก็เป็นอย่างแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง บ่มีคลิปที่ไม่ลงให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้าแต่เลี้ยงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไปซั่นพี่น้อง หัวเฮ็ดสวนหดหัวหดสวนไปยามแลง ใส่เคียงตัดหญ้าดึงน้ำ ขึ้นมาหดเอาจ้ะพี่น้อง ใหญ่หดบ่ไหว พ่อใหญ่เราหด ตะเวนกำลังตกดินจ้ะพี่น้องพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ซื่นดี ต้นกล้วยก็งามเลย บ่อยปลูก ผักบุ้งปลูกไว้เอเลย นี่พี่น้อง ดอกผักบัว ผักหอมต้นเหลือสามต้นเป็นดอก สามดอก หัวใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง แต่เอาแนวมันเป็นในไปปลูกได้ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วจ้า น้ำห้วยก็ได้หลายๆ น้ำห้วย เขียๆ ก็ดกดก เมื่อพริกซอใส่ดีๆ พี่น้อง เมื่อพริกก็ซอใส่ดีๆ สวัสดีจ้า ส่ำนี้กันนะจ้าพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า